ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่ โรงงานที่ไต้หวันนะครับที่ทำเกี่ยวกับ การรีไซเคิลซึ่งโรงงานเนี้ยเกี่ยวกับ stainless steel ซึ่งใช้ อันนี้
ลิค่ะ
เป็น
คุณเหลียวเจ้าของ
เหลียวตง
ค่ะเหลียวตงค่ะมิสเตอร์เหลียวตง
เดี๋ยว
มิสเตอร์เหลียวตง
มิสเตอร์เหลียวตง
นี่คือ big boss ใหญ่นะครับของบริษัทในไต้หวันซึ่งเป็นระดับ big ในไต้หวันเลยซึ่งเป็นลูกค้าใหญ่ของบริษัท ROTAR นะครับนี่ทีมงานของ ROTAR ที่พาผมมา ที่นี่นะครับเพื่อศึกษาเกี่ยวกับการทำการคีบการบีบการตัดต่างๆนะครับซึ่งโรงงานนี้ใหญ่มากนะครับแล้วก็เราได้คุยกันพอสมควรแล้วนะครับ ให้ มิสเตอร์เหลียวตงแนะนำตัวหน่อยได้ไหม
Have him to video himself.
要你他想要你自我介绍，
自我介绍。
他是网红，
但是对啦，因为他有经营一个。
好，但是好
可以。
，Hello，哎，你们好，我是台湾的废五金，哦，跟这个拆除的回收商，我姓廖，好，谢谢大家。
ครับ
对。
ครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูหน้างานกันว่ามันเป็นยังไงอีกทีหนึ่งครับ